อ่าสวัสดีนะครับ ผมโต่งนะครับ แอดมินแฟนเพจติวหุ้นเนาะ เดี๋ยววันนี้ดูจังหวะเข้าเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ผมดูตัวของ วี ที อี นะ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวมองว่าการปรับลงมานะชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นการปรับประเภทของการปรับแบบแฟลตนะ ดูที่ หกสิบ นาทีนิดนึงนะครับ หกสิบ นาทีเห็นไหมครับ การปรับลงมาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของแฟลตนะ เพราะว่าการปรับลงมา อ้าวย่อซะละ ไม่ยังไม่หลุด low เดิมนะบริเวณนี้นะครับนะครับ ถ้าเกิดการปรับลงมาหลุดเนี่ยแสดงว่าการปรับลงมาจะทำไมครับ เป็น elongate flat ที่ชัดเลยนะครับ ฉะนั้นการย่อลงมาใกล้ๆที่ สามจุดหกห้า เนี่ยถือว่าน่าสนใจนะนะครับ เพราะว่าหลุดปุ๊บ cut เลย เพราะว่าการวิ่งของมันเนี่ยจะต้องมีการวิ่งไปอย่างน้อยอีกเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของคลื่น B ถูกไหม ประมาณนี้เลยอะ สามจุดสี่แปด นะครับ ถ้าเกิดจะเข้าตรงนี้นิดคือต้อง cut ที่ สามจุดหกห้า นะของ วี ที อี นะนะครับ เดี๋ยวเราดูจังหวะกระชากที่ confirm การวิ่งที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะฮะของ วี ที อี นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาหาหาจังหวะเข้ากันนะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับ อ่า วี ที อี เริ่มวิ่งแล้วนะครับ สามจุดแปดแปด เดี๋ยวหาจังหวะเข้าซื้อสักครู่นะครับ สามจุดแปดแปด อ่ะแหย่ไปนิดนึงแล้วกันนะครับ สามจุดแปดแปด นะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นลักษณะของแนวต้านเนี่ยนะ แกปนะครับ จุดนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย สามจุดเก้าศูนย์ เท่านี้จะเป็นลักษณะของแนวต้านนะ ราคาอาจจะผ่านยากนิดนึงนะครับ สามจุดแปดแปด อ่ะ ขอซื้อหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมซื้อแป๊บนึงนะครับ อ่า วี ที อี นะครับ เข้าซื้อที่ สามจุดแปดแปด แล้วนะ แมทเรียบร้อยแล้วนะครับ แมทละนะครับ สามจุดเก้า แล้วนะครับ ตอนนี้ สามจุดเก้าศูนย์ แล้วนะครับ ของ วี ที อี นะ อ่า เราไปดูกราฟกันดีกว่า นี่นะครับ เดี๋ยวดูกันต่อนะ ตัว วี ที อี จริงๆ วี ที อี ผมยังมีในพอร์ตอยู่นะครับ ทุนถูกกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้ซื้อถัวเฉลี่ยเข้าไป ดูจังหวะนะครับ การ การปรับของมันมองว่าน่าปรับแบบแฟลตยังไง วี ที อี ก็ต้องมา ผมเชื่อนะครับ สามจุดแปดแปด แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อนะ อ่ะ เอาแล้วครับ สามจุดเก้าสอง สามจุดเก้าสี่ แล้วนะ วี ที อี วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วนะฮะ โอเคไหม เออ วิ่งแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูนะ ตรงนี้ว่าจะผ่านไหมครับ สามจุดเก้าสอง เนี่ย ควรผ่านนะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ย มัน มันจะเป็นสัญญาณของ breakaway ของคลื่นที่สามนะครับ ชุดนี้อาจจะเป็นลักษณะของการปรับ ปรับขึ้นลงก็ได้นะ ลองดูต่อนะครับ ว่าตรงนี้จะผ่านไหมนะครับ อ่า เอาแล้วนะครับ ดูตัวของ วี ที อี กันต่อนะครับ ตอนนี้ สามจุดเก้าหก แล้วนะครับ ราคาก็ทำ new high ที่ สามจุดเก้าหก เนาะ เออ ตอนนี้เราก็กำไรแล้วนะสำหรับ วี ที อี จริงๆ วี ที อี เนี่ยผมเข้าซื้อถัวนะ ถัวมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คือเข้ามาซื้ออีกนะฮะ ที่ระดับราคา สามจุดแปดแปด เนาะ สำหรับ วี ที อี นะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดพอร์ตให้ดูนะครับ อ่า อันนี้คือพอร์ตตัวที่ผมเข้าซื้อนะครับ จริงๆ วี ที อี เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าผมซื้อไม้แรกเนาะที่ระดับราคาเท่าไหร่แต่เป็นทุนที่ต่ำกว่านะครับ แล้ววันนี้ก็คือเข้ามาซื้อ วี ที อี ต่อที่ สามจุดแปดแปด นะครับ ตอนนี้ก็บวกอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ สองจุดสามสี่ ละ ตัวนี้น่าจะขึ้นละ ตัวนี้อ๋อย่อ สามจุดเก้าสี่ โอเคนะครับ ตัวนี้บวก สองเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับตัวแม่ แต่ตัวลูกเนี่ยผมถือไว้นานแล้วนะ วี ที อี ตัวนี้บวกไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ในพอร์ตผมก็จะมีพวกของ ไดเมท เนาะ แล้วก็ ยู พี เอ เนาะ สำหรับ week ก่อนที่เข้าซื้อ แต่ผมอัดวิดีโอไว้อยู่นะ ว่า ยู พี เอ กับ ไดเมท มีการวิเคราะห์ยังไง ตอนนี้ยังย่ออยู่นะ นะครับ ส่วน K-Bank เห็นไหม ตัว Warrant อ่ะ ตัว Derivative K-Bank ก็บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวของปตทนี่ลบอยู่นะ นะครับ ที ซี เอ็ม ซี ก็ยังถืออยู่เนาะ นะครับ เพราะว่าขายออกบางส่วนแล้วนะ จากวิดีโอชุดที่หก หกสิบแปด เนี่ย ลองดูนะ ที ซี เอ็ม ซี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จุดที่ผมเข้านะครับ อืม โอเคเนาะ เดี๋ยวดูกันต่อนะครับ มาลุ้นตัวของ วี ที อี นี่แหละ ส่วนตัวอื่นเนี่ย ผมอัดวิดีโออธิบายไปหมดแหละ เดี๋ยวจะ cut loss เดี๋ยวจะ take profit กำไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเอาวิดีโอให้ดูให้ศึกษากันนะครับ แต่วันนี้เราดูตัวของ วี ที อี นี่แหละนะครับ อ่ะ ดูกราฟเนาะ นะครับ ตอนนี้ สามจุดเก้าสี่ ละ ย่ออยู่นะครับ เดี๋ยวดูกันต่อนะครับ วี ที อี นะ อ่ะ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อนะครับ วันนี้ก็ เก้าโมงนะครับ เดี๋ยวดูของเมื่อวานนะ เมื่อวานราคาอยู่ในลักษณะระดับราคาประมาณ สามจุดเก้าสอง ป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำจุด high สุดประมาณ สามจุดเก้าหก นะครับ ปรากฏว่าตลาดเฉลยไปทางขวามือนะครับ เดี๋ยวผมลากกราฟไปดูนะ ขวามือปุ๊บ อ่า ราคาก็มาปิดที่ สามจุดเก้าสี่ นะ ก็ในส่วนตัวมองว่าลักษณะการปรับอะไรเงี้ย คือทรงมันก็ยังไม่เสียนะ ตอนนี้มันในส่วนตัวมองว่ามันน่าจะเก็บพลังอยู่สะสมแรงนะครับ เอาง่ายคือเป็น correction นั่นแหละนะครับ ส่วนส่วนนี้น่าจะเป็น correction ของขึ้นภายในอะไรสักอย่างเนี่ย เพื่อพร้อมที่จะวิ่งขึ้น ฉะนั้นมองว่าควรเบรกนะ ไอ้จุดตรงเป็น gap สามจุดเก้าสอง เนี่ยควรจะผ่านให้ได้นะครับ ถ้าผ่านได้โอเคมุมมองสวย โอเคไหมนี่คือสำหรับ วี ที อี นะครับ อ่ะ ดูพอร์ตนิดนึง โอเคเนาะ ในวิดีโอนี้ก็จะเป็น วี ที อี อย่างเดียวเนาะ ส่วนวิดีโอถัดไปเนี่ยจะมี ไดเมจ ของ ยู พี เอ นะ เดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอให้ฟังว่าจะ cut loss ยังไงนะครับ จะเข้าซื้อจุดไหนอย่างไร โอเคนะ เดี๋ยวดูตอนตลาดเปิดนะครับ อีก ยี่สิบ นาทีนะ อ่ะ ตอนนี้ราคาเปิดแล้วนะครับ วี ที อี ของเราเปิดกระโดดไปที่ สี่ บาทเลยทันทีนะ ซึ่ง สี่ บาทนะตัวนี้น่าจะเป็นลักษณะของขอบ gap หรือเปล่า ขอบ gap บนพอดีนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นลักษณะของแนวต้านเนาะ สี่ บาทนะครับ จะขึ้นไหมนี่ ล่อแร่ไหมเนี่ย ดูตัวของ ซี ซี ไอ นิดนึงนะครับ ตัวเคลื่อนที่ไวนะ อ่า ตัว ซี ซี ไอ การตัวเคลื่อนที่ไวบอกมีสัญญาณการพักตัวแล้วนะครับ ฉะนั้นก็แต่ผมมองทรงใหญ่มันมันได้นะ ดู Sto นิดนึง Sto ยังไม่มีนะฮะ สองตัวนี้ขัดแย้งกัน แต่ตัวไหนขัดแย้งเชื่อตัวนั้นนะ ซี ซี ไอ บอกกันนะครับ อาจจะเกิดการย่อลงนะ ฉะนั้นการย่อลงเนี่ยไม่เคย ไม่ ไม่ควรเกินลักษณะของ high เดิมบริเวณนี้นะ ที่เป็นแนวต้านของ gap อะครับ จุดเนี้ย ย่อๆมาเถอะ แต่ย่อแล้วอย่าหลุดแล้วกัน โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูกันต่อนะครับ วี ที อี นะครับ อ่ะเอาแล้วนะครับ วิ่งขึ้นไปทำ high ที่ สี่บาทสี่สตางค์แล้วนะ ของ วี ที อี นะครับ ค่อยๆไหลขึ้นไปเนาะ ดู gap ตรงนี้ครับว่าจะลงมาปิดไหม แต่ปิดไม่ใช่ประเด็นนะครับ ปิดว่ามันแล้วปิดมันจะหลุดหรือเปล่านะครับ ของ high เดิมตรงนี้แหละที่เราต้องพิจารณานะ แต่สัญญาณการพักตัวของตัวเคลื่อนที่ไวมาแล้วนะนะครับ ตัว ซี ซี ไอ ที่ผมบอกอะ เนี่ย ซี ซี ไอ มาแล้วนะ แต่คำถามคือ เอ๊ะ มีคำถามเยอะนะครับว่าทำไมตัวเคลื่อนที่ไวเนี่ยบางทีบอกสัญญาณการพักตัวแล้วเนี่ย แต่ทำไมฮะทำไมมันไม่เห็นพักเลยอ่ะ เออ มันเป็นเพราะอะไรฮะ เป็น เป็นเพราะว่าคลื่นภายในเนี่ยองค์ประกอบของการเคลื่อนที่ของมันยังไม่ครบคลื่นนั่นเอง โอเคไหมอ่ะ ตอนนี้ สี่จุดศูนย์สี่ แล้วนะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับ อ่ะ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของ วี ที อี กันต่อนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณป้วนเปี้ยนแถวประมาณ สี่ บาทนะครับ แล้วก็มีการลงมาทดสอบขอบแกปล่างนะ อย่างที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับ แล้วเป็นยังไง ขอบแกปณจุดนี้มันไม่หลุดนะ นะครับ วันนี้ วี ที อี ก็เลยขึ้นทำลักษณะของ New High เลยนะครับ ผมลากกราฟไปทางขวานะ เฉลยนะครับ ราคาเห็นไหมครับ ลงมาทดสอบขอบแกปล่างถึง สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ไม่หลุด confirm ว่าเป็นลักษณะ break away ของคลื่นที่สาม แน่นอนนะครับ แล้วราคาก็ไง วิ่งขึ้นไปอีกชุดหนึ่งนะครับ โดยจุดทำสูงสุดเนี่ยที่ สี่บาท สิบ ตังค์เลยนะ นะครับ ตอนนี้ซึ่งตอนนี้ราคากำลังทำไงฮะ ทดสอบ high เดิมอยู่ อ่า ทดสอบ high เดิมอยู่นะครับ โอเคเนาะ ซึ่งในส่วนตัวนะครับ มองว่าการขึ้นทดสอบ high เดิมเนี่ย ได้อัตราส่วนของความเป็นคลื่นเรียงสัญญาณการพักตัวมาหรือยังจริงๆมาครบหมดแล้วนะนะครับ แต่ในส่วนตัวมองว่าวันพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องเบรกนะครับ เพราะว่าผมดูลักษณะของคลื่นภายในเนี่ย ของคลื่นห้าที่อยู่ในช่วงวิ่งตรงเนี้ยยังไม่ครบห้าคลื่นข้างในนะครับ ฉะนั้นในส่วนตัวมองว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยราคายังไงน่าจะเบรกขึ้นนะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูพอร์ตกันนิดนึงนะ นี่นะครับของ วี ที อี เนาะ ตัวนี้ก็บวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเมื่อวานก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวที่ทำ New High ไปแล้วเนี่ยคือตัวลูกนะ ตัวนี้ผมบวกมา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นะครับ อ่า แล้วก็มีตัวของ ยู พี เอ ตัวนี้วันนี้ย่อลงมานะครับ แต่ก็ยังบวกอยู่ นะครับ ส่วนของ K-Bank นี้น่าเสียดายเนาะ หลังจากกำไรบวกไปตั้ง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท้ายที่สุดก็ไม่ได้เฝ้านะ ราคาก็ลงมาย่อที่เหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ โอเคเนาะ แล้วก็วันนี้แอบสวนไปนิดนึงนะ ที ที เอ Warrant สาม สวนปุ๊บนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชะตากรรมจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าเพิ่งสวนเข้าไปช่วงท้ายตลาดนะครับสำหรับวันนี้เนาะ นะครับ อ่า นะครับ ไม่ได้ผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะครับสำหรับตัวของ ที ที เอ Warrant สาม นะ นะครับ เนี่ยก็เข้าซื้อวันนี้นะครับ ก็แมทนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวดูวันพรุ่งนี้ต่อลุ้นเนี่ยแหละ ตัวของ วี ที อี เนี่ยแหละ นะครับ แล้วก็ วี ที อี ตัวลูกนะ ส่วน ยู พี เอ แล้วก็ Damage เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอชุดถัดไปแล้วกัน นะครับว่าผมเองมีการวิเคราะห์ยังไงมีหลักการยังไงนะครับส่วนไดเมทเนี่ยทรงยังไม่เสียนะผมยังไม่คัดนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวของ วี ที อี วิดีโอชุดเนี่ยจะเป็นเฉพาะของ วี ที อี นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูจังหวะกันต่อนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะว่าจะมีการเคลื่อนที่เบรกลักษณะจุดที่เป็นลักษณะของ high เดิม ที่เราวิเคราะห์ไว้ได้หรือเปล่านะครับในส่วนตัวมองว่าเบรกได้นะครับเพราะว่าการเคลื่อนที่ข้างในของมันเนี่ยยังเคลื่อนที่ไม่ครบห้าคลื่นนั่นเอง โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวดูกันต่อนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ อ่ะเอาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของ วี ที อี กันต่อนะครับหลังจากที่เราวิเคราะห์ไว้เมื่อวานเนาะวันที่สิบหกนะครับว่าลักษณะของราคาที่วิ่งขึ้นมาชน นะครับลักษณะของแนวต้านเนี่ยในส่วนตัวยังยืนยันนะว่าการขึ้นมาชนแนวต้านณบริเวณไฮเดิมตรงเนี้ยนะครับของ วี ที อี เนี่ยมันน่าจะผ่านได้นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการเคลื่อนที่ภายในของคลื่นณบริเวณเนี่ยมันยังไม่มีการเคลื่อนที่ที่ครบห้าคลื่นนั่นเอง นะครับตัว วี ที อี นะแล้ววันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับตลาดก็เฉลยเลยนะเดี๋ยวผมค่อยๆเลื่อนกราฟไปทางขวามือนะครับ อ่านะครับแล้วราคาเป็นไงต่อ ราคาก็เปิดกระโดดเลยทันทีนะครับที่ สี่จุดศูนย์เก้า นะครับแล้วยังไงต่อแล้วก็วิ่งขึ้นไป นะครับ วิ่งขึ้นไปเห็นไหมครับวิ่งขึ้นมาสูงสุดเลยนะฮะ สี่จุดสองสอง แล้วยังไงต่อแล้วก็วิ่งขึ้นไปจุดสูงสุดที่นี่เลยครับ สี่จุดห้าแปด เลยนะครับ เออนะครับ วี ที อี เนาะนะครับอันนี้ดึงดึงกราฟไม่สุดนะเนี่ยอ่ะสุดละอ่าอย่างนี้มีอีกนะครับ เคยทำจุดสูงสุดที่ สี่จุดห้าแปด สี่จุดห้าเก้า นะครับวันนี้ก็ปิดที่ High to Close ที่ สี่จุดห้าหก นะครับ เออเห็นไหมครับจุดที่เราวิเคราะห์ที่เราวิเคราะห์กันมาเนี่ย สาม สี่ ห้า วันเนี่ยนะครับเป็นตาม step ทุกขั้นตอนเลยนะนะครับอย่างมีเหตุและผลนะ นะครับสำหรับ วี ที อี นะอ่ะเดี๋ยวดูพอร์ตผมนิดนึงนะครับ อ่านี่นะครับพอร์ตผมตัว วี ที อี ที่เราเข้าซื้อเห็นไหมครับตอนนี้บวกไปถึง สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะ นะครับเออ วี ที อี นะแล้วส่วน วี ที อี ตัวลูกเห็นไหม นะครับบวกขึ้นมา ห้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ละ โอเคไหมครับ อ่านะครับแล้วก็จะมีตัวของ ยู พี เอ นะครับไดเมทนะที่ยังขาดทุนอยู่นะครับส่วน K-Bank เนี่ยหลังจากที่เรามาบวกมากถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะท้ายที่สุดก็เป็นยังไงครับวกกลับมาเท่าทุนแล้วนะตอนนี้นะของ K-Bank นะครับเหตุผลเพราะว่าผมไม่ได้ขายนะครับไม่ได้เฝ้าหน้าจอด้วยนะสำหรับ K-Bank นะครับแล้วก็ตัวปตท.นะครับ ดี ดับเบิลยู นะตัวนี้ขาดทุนเยอะเลยนะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวใหม่นะครับที่ผมเพิ่งเทรดนะครับแล้วก็แต่ไม่ได้อัดวิดีโอนะแต่ผมจะมาแชร์ให้ดูว่าผมสามารถเข้าซื้อนะจุดต่ำสุดได้เหมือนกัน ที ที เอ ดับเบิลยู สาม ตอนนี้บวกไปที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งระหว่างวันที่มันวิ่งขึ้นเนี่ยมันบวกไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที ที เอ ดับเบิลยู สาม นะครับคือวันนี้ผมช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งเลยนะฮะ ติดธุระทั้งวันเลยก็คือไม่ได้เข้าเฝ้าหน้าจอเท่าไหร่นะฮะโอเคเนาะ ที ที เอ ดับเบิลยู สาม นะครับดูที่ นะครับทุนที่ผมเข้าซื้อคือ ศูนย์จุดแปดแปด นะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกราฟดูว่าผมเข้าซื้อจุดต่ำสุดณบริเวณไหนกันนะครับไปดูกราฟกราฟ ที ที เอ กันนะครับ อ่านะครับ ที ที เอ ดับเบิลยู สาม นะ หลังจากที่ผมเข้าซื้อวันที่ สิบห้า นะครับ ที ที เอ ดับเบิลยู สาม ที่ทุนที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะนะครับ ผมสามารถเข้าซื้อจุดที่ต่ำที่สุดได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะราคามันมาที่เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะ ซึ่งเวลาเราซื้อจริงๆเนี่ย มันต้องต้องเคาะขวาถูกไหม ฉะนั้นราคามันจะเป็นที่ ศูนย์จุดแปดแปด นั่นเองนะครับ อ่า ผมเข้าซื้อจุดต่ำสุดตรงนี้แหละนะครับ แล้วยังไงต่อ แล้วระหว่างวันอ่ะ วันที่ สิบหก อ่ะ ราคามันดีดกลับขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ สูงสุดเลยจาก ศูนย์จุดแปดแปด ทำจุด high สูงสุดที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ เออ ตอนนี้ตอนนี้ผมบวกมาเยอะเลยนะครับ ผมบวกมาเยอะเลยนะฮะ แล้วยังไงต่อ แล้วระหว่างวันก็มีการย่อทิ้งลงมาอีกนะ ทิ้งแล้วยังไงต่อ แล้ววันนี้แหละ ราคาวิ่งขึ้นไปจุดนี้เลยครับ high ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เลย อ่า ผมบวกเยอะมากเลยครับตรงนี้นะ แต่ไม่ได้ขายนะ ผมผมไม่ได้เฝ้านะครับ นะครับ key หลักอยู่ที่ว่าจุดเนี้ยแหละ เพราะอะไรทำไมถึงสวนเข้าณจุด low เดิมเลยนะครับ ช่วงท้ายตลาดพอดีนะที่ผมสวนเข้านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในรูปแบบทั้งหมดเนี่ยผมมองเป็นรูปแบบของการปรับแบบ flat นะครับ common flat นี่แหละ flat ปกตินี่แหละฮะ และยังไงต่อ แล้วผมก็เข้าซื้อณจุดต่ำสุดนั่นหมายความว่าถ้าเกิดผมเข้าซื้อตรงนี้ราคาหลุดณจุดตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดแปดแปด ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะแสดงว่ารูปแบบทั้งหมดจะเป็น elongate flat นั่นเอง ถูกไหมครับ ฉะนั้นการปรับลงมาของคลื่นขา C ทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องลงมาอย่างน้อยที่ สามสิบแปดจุดสอง ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของคลื่น B นั่นเอง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดหลุดจุดนี้แล้ว ผมจะต้องรอลงไปต่ำกว่าอย่างน้อยที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ฉะนั้นจุดนี้คือเข้าซื้อณจุดที่ขายนั่นเองนะครับ ประจวบเหมาะกับ time frame day นะ เราดูที่ time frame day นะครับ นี่นะครับ time frame day นะครับ วันที่ สิบห้า นะ นี่นะ สิบห้า เดือน เจ็ด ทำ low ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ซึ่งมันทำไม ซึ่งมันลงมาทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วันสีเหลืองพอดีเลยเห็นไหมนะครับ และยังไงต่อ ไปดู time frame เล็กนะครับ แล้ว time frame เล็กบอกอะไรครับ ราคาทำจุดต่ำสุดเห็นไหม จุดต่ำสุดแล้ว oscillator เกิดสัญญาณของ bullish divergence หรือเกิดสัญญาณของภาวะเคลียร์ล่าง เพื่อดีดดีดตัวขึ้นข้างบนนั่นเองนะครับ โอเคไหม เออ นี่แหละ นี่คือเหตุผลในการเข้าซื้อนะครับ คือ หนึ่ง คือรูปแบบทั้งหมดมองว่าเป็นการปรับแบบ flat สอง time time frame day เนี่ย ราคาลงมาทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ พอดีเลยนะครับ สาม ใน time frame เล็กมีสัญญาณการเคลื่อนที่ครบคลื่น แล้วเกิดสัญญาณภาวะของ bullish divergence จุดเนี้ยผมถึงสวนขึ้นไปเลยนะครับ โอเคไหม ซึ่งระหว่างวันเนี่ย โอ้โห มันลงมาแรงมากเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ลงมาแรงมากเลยนะครับ แล้วผมก็สวนขึ้นไปนะครับ การสวนขึ้นไปเนี่ยไม่ได้ว่าเก่ง ไม่ได้ว่าเทพอะไรหรอกนะ แต่เพียงแต่การเข้าซื้อแต่ละครั้งเนี่ยมันควรจะมีเหตุและผลที่เข้ามารองรับนั่นเอง อย่างมีเหตุและผลนะนะครับ บางทีเราอาจจะได้ยินหลาย ๆ ครั้งว่า เข้าซื้อในจุดที่คนกลัวถูกไหมเออ นั่นแหละครับ แต่แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย เราจะหาจุดตรงนั้นอ่ะ มันคือจุดตรงไหนล่ะ ใช่ไหมมัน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 ฟังเหมือนมันฟังง่ายเนาะแต่เวลาปฏิบัติเนี่ย เอ๊ะมันปฏิบัติยังไงถูกไหมครับ ฉะนั้นเข้าซื้อในจุดที่คนกลัวไม่พอนะ จุดที่คุณกลัวตรงนั้นแหละ ควรจะต้องมีเหตุและผล support นั่นเข้ามาอีกทีหนึ่ง โอเคไหมครับ นี่คือมุมมองของ ที ที เอ ดับเบิลยู สาม ที่อยากจะแชร์นะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าซื้อในจุดที่ต่ำที่สุดก็ได้ นะครับ จุดนี้ถามว่าผมเข้าซื้อบ่อยไหมไม่บ่อยหรอก ถามว่าจุดนี้ฟลุกไหมอาจจะฟลุกก็ได้นะนะครับ เออ แต่การฟลุกของผมเนี่ยมันยังมีเหตุและผล มีมุมมองที่เข้ามารองรับได้นั่นเอง โอเคเนาะ นะครับ ซึ่งก็ส่งผลให้ตัวนี้พอร์ตบวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งระหว่างวันมันวิ่งขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บวกไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคเนาะ อ่ะแล้วนะครับ ท้ายวิดีโอนี้นะครับ ขอฝากนิดนึงเนาะ คือวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานะครับ ผมจะมีเปิดคอร์สสัมมนานะครับ เป็นการสัมมนาการกุศลนะ นะครับ โดยเงินที่หาได้จากการกุศลครั้งนี้เนี่ย จะนำเป็นปัจจัยนะครับ ในการนำไปถวายวัด ชื่อวัดพระพระเจ้าทันใจนะครับ ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ บัตรราคา สามพันห้าร้อย บาทเนาะ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ มอบให้กับ วัดพระเจ้าทันใจที่จังหวัดน่านนะครับ หัวข้อสัมมนาก็คือเล่นหุ้นอย่างไรไม่มโน นะครับ เพราะว่า ปัญหาหลักๆของการเล่นหุ้นนะครับ ของพี่ๆนักลงทุนที่ผมสังเกตเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่คือมักจะมโน นะครับ คำว่าเล่นหุ้นมโนคืออะไร การเล่นหุ้นมโนเนี่ยก็คือเล่นอย่างไม่มีเหตุและผลไง นะครับ เช่น เพื่อนบอก นะครับ เจ้าบอกนะครับ เออ นะครับ คิดว่าอย่างนู้นคิดว่าอย่างนั้น ท้ายที่สุดก็รู้งี้ใช่ไหมครับ นะครับ เช่นยังไงเอ่ย การเล่นหุ้นอย่างไม่มโนนะครับ ก็คือ การเล่นหุ้นอย่างมีเหตุและผลนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราเล่นหุ้นอย่างมีเหตุและผลนะครับ ก็คือการเล่นหุ้นให้อิงกับทฤษฎีให้ได้มากที่สุดนั่นแหละ นะครับ เช่น ลักษณะของแนวต้านณจุดนี้นะ ราคาวิ่งไปแล้ว เอ้ย เราจะรู้ได้ไงวะว่าแนวต้านนี้ราคาจะเบรก หรือไม่เบรก นะครับ เพราะปกติคนเราเนี่ยมักจะขายหุ้นกันที่แนวต้านเลยถูกไหม ซึ่งไม่ได้คาดการณ์เลยนะว่าไอ้แนวต้านเนี่ยจะเบรกหรือไม่เบรกถูกไหมครับ นะครับ การเกิด divergence ตามทฤษฎีบอกว่าเกิดแล้วต้องเกิดการกลับตัว แต่ปรากฏว่า เฮ้ย มันไม่เห็นกลับเลย มันพุ่งไปต่อเลย เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม เออ นะครับ indicator ตัวนี้ ตัดขึ้นต้องซื้อละ ซื้อสักพักเอาตัดลง อ้าว ทำไมไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยนะครับ ฉะนั้นสัมมนาครั้งนี้เนี่ย คือจะเอา เอาแง่ลบนะ ของตลาดเนี่ยมาคุยกัน เราไม่ได้คุยกันแง่ดีเลย เอาจุดที่มันเป็นจุดที่เราศึกษากันมาเนี่ย แล้วมันใช้กันไม่ได้จริงอ่ะ จุดที่เราศึกษากันมา จุดที่เราไปอ่านกันมา จุดที่เราไปเรียนรู้กันมา แล้วมันใช้ไม่ได้จริงอ่ะ มันเป็นเพราะอะไร แล้วมันมีวิธีแก้ไข มีมุมมองอย่างไร นะครับ ซึ่งในคอร์สเนี่ยนะฮะ ก็จะมีการสอนระบบการเล่นเทรนที่ผมเชื่อว่าพี่ๆนำไปใช้ได้จริงอย่างแน่นอน และปลอดภัยนะครับ การเล่นแบบ run trend นะ โดยการหาจังหวะเข้าที่แม่นยำและปลอดภัย ซึ่งผมจะขอสอนในคอร์สนี้ฟรีเลยนะครับ รายได้ทั้งหมดนี้มอบให้กับวัดนะครับ โอเคเนาะ หวังว่าพี่ๆที่ติดตามวิดีโอผมตั้งแต่ชุดที่หนึ่งจนถึงชุดที่เจ็ดสิบเนี่ยน่าจะได้ความรู้ ในการเอาตัวรอดในตลาด ได้แน่นอนอ่ะ โอเคเนาะเงินณส่วนนี้นำไปถวายณตรงไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมเอาภาพให้ดูนะครับ อันนี้เป็นองค์พระเจ้าทันใจนะครับที่จังหวัดน่านเนาะเมื่อเมื่อสามปีก่อนผมมีโอกาสได้ไปถวายฉัตรนะครับ นี่นะครับถวายฉัตร นะครับ ผมถวายฉัตรด้านล่างนี้นะไม่ใช่ด้านบนนี้นะครับด้านล่างนี้กับครอบครัวนะครับ เพราะว่าบุญบารมีไม่ถึงนะครับก็ได้แค่ข้างล่างนะฮะแต่ล่างๆเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าด้านไหนนะครับ อ่านะครับ แล้วก็เงินที่จะนำไปถวายในครั้งนี้นะครับก็คือจะไปบูรณะแล้วก็ซ่อมแซมนะครับซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจในส่วนของปัจจัยที่ทำไปนำไปถวายนะครับว่าทางเจ้าอาวาสวัดนะครับ จะนำไปบูรณะในส่วนไหนนะซึ่งตอนนี้น่าจะมีสองส่วนนะครับ อาจจะเป็นส่วน ส่วนเนี่ยฮะส่วนด้านด้านดินนะครับที่รอบรอบภูเขาตรงนี้นะ นะครับเพราะว่าดินนะตรงนี้เนี่ยยังไม่แข็งแรงนะฮะฝนตกลงมาเนี่ยก็จะมีการเฉาะหน้าดินตรงนี้ออกนะครับก็เฉาะนะไม่ใช่เฉาะนะเฉาะหน้าดินตรงนี้ออกก็จะทำให้ตัวขององค์พระหรือตัวของปราสาทตรงนี้มันมันมันอาจจะชำรุดได้เนาะ นะครับก็จะทำให้ดินแถวๆนี้ แข็งแรงมั่นคงมากขึ้นในการอาจจะทำเป็นซีเมนต์หรือไงสักอย่างนะครับผมก็ ก็ก็เข้าใจคร่าวๆประมาณนี้นะฮะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะของบันไดนาคนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในคอร์สสัมมนานี้จะปัจจัยเพียงพอกับการถวายหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรฮะปัจจัยที่นำมาถวายเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลบุญผลกุศล นะครับที่พวกเราได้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 ช่วยกันแล้วกัน นะครับได้สักฝั่งหนึ่งก็ยังดีนะผมว่านะครับหรือบันไดสักข้างหนึ่งก็ยังดีนะฮะ <laughs> โอเคเนาะ นะครับยังไงผมฝากคอร์สสัมมนาด้วยนะครับสัมมนาการกุศลนะนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับถวายวัดหมดเลย นะครับแล้วเราไปคุยกันในงานนะครับว่า เราฟังแต่โลกสวยของตลาดหุ้นมาเยอะละมาฟังโลกแย่ในมุมมองของผมบ้างและโลกแย่วิธีนั่นนะเราจะมีวิธีอย่างไรในการจัดการกับมันนะครับ โอเคนะขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามติดติดตามรับชมวิดีโอนะครับโอเคครับสวัสดีครับ